นี่นะครับคุณผู้ชมจากกรณีที่พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้รับการร้องเรียนจากกลุ่มชาวต่างชาติซึ่งพักอาศัยอยู่ภายในพื้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรี โดยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์บอกว่ามีเคสของชายชาวฝรั่งเศสซึ่งมีพฤติกรรมแสดงตนเป็นผู้มีอิทธิพลโดยแอบอ้างนายตำรวจในพื้นที่พัทยาและพื้นที่ใกล้เคียงรวมไปถึงตัวท่านเองด้วยนะครับนั่นก็คือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็โดนกับเขาด้วยเหมือนกันนะครับโดยมีการนำภาพถ่ายของตนเองซึ่งถ่ายภาพคู่กับนายตำรวจรายต่างๆขณะที่ตนเองเป็นอาสาสมัครเพื่อที่จะช่วยเหลือการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปใช้ในการแอบอ้างต่อกลุ่มชาวต่างชาติเพื่อเรียกรับเงินค่าคุ้มครองให้สามารถพักอาศัยอยู่ในพื้นที่พัทยาจังหวัดชลบุรีได้นั้น จากกรณีดังกล่าวรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการให้ชุดสืบสวนดำเนินการตรวจสอบเพื่อที่จะนะครับตรวจสอบกรณีนี้อย่างละเอียดในเชิงลึกต่อไปซึ่งหากพบการกระทำความผิดจริงก็จะให้ดำเนินการตามกฎหมายจนถึงที่สุดนั่นเอง จากการสืบสวนของชุดสืบสวนก็ทราบว่าบุคคลดังกล่าวเนี่ยชื่อว่ามิสเตอร์เฮอร์รี่คริสเตียนโรเบิร์ตลีโอนาร์ดอายุ 58 ปีนี่นะครับสัญชาติฝรั่งเศส ที่น่าสนใจนะครับประวัติของนายคนนี้เนี่ยเคยถูกจับกุมในคดีเกี่ยวกับการฉ้อโกงและกรรโชกทรัพย์มาแล้วในพื้นที่จังหวัดชลบุรีมาแล้วหลายคดีด้วยกันครับโดยครบกำหนดอนุญาตพักอาศัยอยู่ในประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 15 กันยายน 2563 ก็ overstay ล่วงเลยมา 2 ปีกว่าๆแล้วนะครับแต่ยังไม่พบข้อมูลว่าเดินทางออกจากประเทศไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนก็ได้มีการติดตามมิสเตอร์เฮอร์รี่กว่า 4 เดือนซึ่งก็ทราบว่าหลังจากที่ถูกจับกุมในข้อหาฉ้อโกงและกรรโชกทรัพย์ก่อนหน้านั้นก็ได้รับการประกันตัวออกมาระหว่างพิจารณาคดีของศาล แต่เมื่อถึงกำหนดนัดพิจารณาคดีกลับหลบหนีโดยจะย้ายที่พักอาศัยอยู่บ่อยครั้งมีการปรับเปลี่ยนที่พักอาศัยเป็นประจำทุกๆ 2-3 สัปดาห์กระทั่งสืบทราบได้หลบหนีมาพักอาศัยที่คอนโดย่านลาดพร้าวกรุงเทพมหานครนี่เองนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายสืบสวนก็เลยทำการตรวจสอบคอนโดมิเนียมดังกล่าวจนกระทั่งพบนายเฮอรี่พักอาศัยอยู่จริงซึ่งจากการตรวจสอบก็พบว่านายเฮอรี่เนี่ยเข้ามาแล้วก็อยู่ในราชอาณาจักรโดยการอนุญาตสิ้นสุดและย้ายเข้ามาพักอาศัยที่คอนโดดังกล่าวได้เพียง 2 สัปดาห์เท่านั้นตำรวจก็เลยจับกุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือว่าตำรวจตม.เพื่อที่จะให้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนั่นเองครับ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกล่าวต่ออีกนะครับว่ายังคงมีบุคคลนำชื่อของข้าราชการตำรวจระดับสูงรวมถึงข้าราชการหน่วยอื่นๆเพื่อนำไปแอบอ้างแล้วก็เรียกรับผลประโยชน์อันไม่ควรได้อีกจำนวนมากซึ่งก็จะได้มีการตรวจสอบเพิ่มเติมต่อไปหากพบการกระทำดังกล่าวอีกก็จะมีการดำเนินคดีตามกฎหมายให้ถึงที่สุดทุกรายต่อไปนั่นเองครับ
ก็เรียนสื่อมวลชนว่า มีหมายจับทั้งหมด5หมายนะครับ overstay เนี่ย868 วันนะครับ ไปหลักก็ต้องวกไปที่ตม.เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะเรียกผู้กำกับตม.แต่ว่าตม.รองผู้กำกับตม.พัทยามาถามนะว่าปล่อยให้คนอย่างเงี้ยนะ overstay ได้ไงตั้ง868 วัน นะมันก็ไปจวบบอกกับเดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะแจ้งข้อหาตม.แล้ว นะวันนี้ไม่ใช่แค่90กว่า100กว่า นะครับนะเพราะฉะนั้นมันไม่ไหวเข้าใจไหมครับนะ แล้วก็ปล่อยปละละเลยไม่ทำอะไรนะครับนะเนี่ยจนกระทั่งผมต้องส่งชุดสืบสวนไปทำการจับกุมนะครับก็เฮเว่เนี่ยก็ทำเป็นกระบวนการนะครับก่อนหน้านี้ก็ได้มีการจับกุมนะครับนะ เรามีการจับกุมตัวเพื่อนอีกคนหนึ่งชื่อเฮนรี่นะคือ ก็ทำร่วมกันทั้งหมดนะครับนะทั้ง ฉ้อโกงคนไทยในประเทศไทยและฉ้อโกงคนต่างชาติ ในประเทศไทยนะครับรู้จักตำรวจเยอะแยะนะครับนะผมก็ใช้เวลาสืบสวนอยู่2 เดือนกว่านะครับนะกว่าจะไล่เจอตัวนะครับนะเพราะว่า มีหมายศาลก็ไม่มาศาลนะครับนะก็ขัดคำสั่งศาลนะศาลออกหมายจับ นะครับแล้วก็มาหลบหนีอยู่ที่ลาดพร้าวนะครับจนกระทั่งสามารถจับกุมได้ที่คอนโดของลาดพร้าวนะครับก็ถือว่าเป็น มิจฉาชีพสำคัญนะครับนะที่อาศัยความช่องทางรู้จักตำรวจนะรู้จักตำรวจมีชื่อมีเสียงเอาแอบอ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ความเสียหายเนี่ยนะมีมูลค่าสูงนะครับนะเพราะฉะนั้น ความเสียหาย100 ล้านบาทนะครับก็ต้องเรียนสื่อมวลชนว่า วันนี้ในส่วนผู้เสียหายนะครับที่มาวันนี้มีทั้งชาวฝรั่งเศสที่เขาบินเดินทางมาที่เขาเดินทางมาแล้วก็มี legal attaché ก็คือผู้ช่วยทูตตำรวจฝรั่งเศสที่อยู่เราที่นี่นะครับนะเพราะฉะนั้นวันนี้ผู้เสียหายเนี่ยผมเชื่อว่ามีมากกว่านี้นะครับนะอันนี้เป็นมิจฉาชีพนะที่อยู่ในประเทศไทยแล้วทำการฉ้อโกงร่วมกันข่มขู่กรรโชกทรัพย์ นะครับนะแล้วผมก็ต้องฝาก สื่อมวลชนนะครับว่าช่วยประชาสัมพันธ์เยอะๆนะครับนะวันนี้เราจะไม่ยอมให้บุคคลเหล่านี้อาศัยดินแดนไทยเราอยู่นะครับนะแล้วส่วนที่ผมก็ต้องฝากประชาสัมพันธ์ว่า ในส่วนที่เอาชอบเอาชื่อผมไปอ้างถ้าอ้างอีกก็จับอีกนะครับอ้างอีกก็จับอีก นะครับนะเพราะฉะนั้นต้องไม่ให้พวกนี้มีที่ยืนนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นการดำเนินการในวันนี้ซึ่งในวันนี้นะครับในส่วนของเจ้าที่สถานทูตนะครับนะก็มี คุณไมเคิล นะครับนะมีคุณไมเคิล อีฟแซงเบอร์นาร์ดนะครับนะเป็น ผู้ช่วยทูตตำรวจนะประจำสถานทูต ฝรั่งเศสประจำประเทศไทยนะครับนะแล้วก็ในส่วนผู้เสียหายวันนี้นะครับผู้เสียหายมีทั้งสิ้นมี7รายด้วยกัน นะครับนั่งอยู่ด้านนี้หมดนะซึ่ง ผู้เสียหายบางรายเนี่ยพอทราบว่าจะแถลงข่าววันนี้อุตส่าห์ซื้อตั๋วบินจากฝรั่งเศสมานะครับนะก็น่าเห็นใจนะครับนะแต่ว่าท่านจะเห็นนะครับว่าวันนี้ทรัพย์ต่างๆเนี่ย เรากำลังไล่ว่าจะได้คืนหรือเปล่านะแต่สิ่งที่เขาพอใจมากคือตัวผู้ต้องหานะครับวันนี้ที่เขาพอใจว่าเราจับกลุ่มได้แล้วนะครับนะโดยทางคุณฟิลิปได้มาช่วย ประสานความร่วมมือนะครับนะครับผมนะครับเดี๋ยวจะให้ผู้กำกับอธิบายว่าวิธีการในการหลอกเขาทำยังไงในการฉ้อโกงในการกระโชกทรัพย์เขาทำยังไงนะลองไตเติ้ล
ครับขออนุญาต ท่านประธานนะครับก็ขออนุญาตนำเรียนพฤติการก็คือว่าจากที่เราสืบสวนเราใช้เวลาอยู่กับติดตามเข้ามาชุดสืบสวนของท่านสุรเชษฐ์นะครับท่านมอบไปเราใช้เวลาประมาณ 3-4 เดือนนะครับจริงๆแล้วคือแทบจะเป็นแบบเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเขาเพราะว่าเราตามเขามาตลอดแต่ว่าเขาก็เหมือนจะเก่งนำหน้าเราช่วงแรกเขานำหน้าเราอยู่ก้าวหนึ่งนะครับแต่ที่สุดเราก็ก้าวทันเขาในที่สุดนะครับก็คือเขาจะมีวิธีการเขาอยู่ประเทศไทยมานาน ประมาณเป็น20 ปีครับเพราะฉะนั้นการอยู่มานานเนี่ยเขาก็ด้วยความเป็นฝรั่งเนี่ยเขาก็จะสามารถพอพูดไทยได้บ้างบางคำแล้วก็จะมีเวลาเจอคนที่แต่งเครื่องแบบเจอแบบเจอเจ้านายเจอท่านผู้ใหญ่เขาก็จะขอถ่ายรูปด้วยแล้วเมื่อก่อนในโซเชียลที่เขาเล่นคือใน Facebook อ่ะก็จะเป็นภาพเขานั่งในรถตำรวจท่องเที่ยวเลยช่วงที่เขาเป็น volunteer ของท่องเที่ยวก็จะนั่งเลยแล้วก็เปิดกระจกโผล่หน้าออกมาซึ่งต่างชาติทั่วไปเห็นก็คิดว่าเอ้ามันต้องเป็นตำรวจในประเทศไทยด้วยเหรอได้ด้วยแน่เลยหรือว่าอะไรลักษณะเนี้ยฮะทีนี้ เริ่มแรกเขาก็จะน่าจะไปเข้าทางตำรวจตม.ก่อนเพราะว่าเขารับต่อวีซ่าพาสปอร์ตซึ่งก็อาจจะด้วยความที่เขาพูดภาษาฝรั่งเศสเนี่ยมัน แบบพวกท่านเนี่ยพูดพวกผู้เสียหายนะเขาพูดภาษาอังกฤษไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็มีความสำคัญนะเพราะเขาพูดอังกฤษได้ด้วยพูดฝรั่งเศสได้พูดไทยได้เขาก็จะรับไปทำไปต่อต่างๆให้พอเริ่มทำถูกต้องก็เริ่มมีคนเชื่อถือพอเยอะๆขึ้นเขาก็ค่อยมาเบี้ยวตอนหลังๆพอเงินเริ่มเป็นก้อนใหญ่นะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือพอมีถ่ายรูปเช่นถ่ายรูปกับท่านถ่ายรูปกับ general ถ่ายรูปกับนายพลทั้งหลายเขาก็จะไปโชว์ชอบโชว์เวลานั่งปั๊บเดี๋ยวเขาจะโชว์ว่าเขาสนิททีนี้ใครมีเรื่องเดือดร้อนซึ่งเราต้องยอมรับเรื่องเดือดร้อนต่างชาติเนี่ยบางทีเขาไม่รู้กฎหมายถูกบ้างผิดบ้างพวกนี้เขาจะบอกว่าเอาเงินมาเดี๋ยวฉันไปจัดการให้แต่เงินจริงๆไม่ได้มาถึงเจ้าหน้าที่หรอกครับผมเชื่อว่าไม่ถึงเจ้าหน้าที่ก็อยู่ที่เขาพวกนั้นมาติดตามเขาก็จะเปลี่ยนโทรศัพท์ปิดโทรศัพท์เลยหลังและบางเคสก็คือผมรู้สึกว่ามีแก๊งที่โดนจับกุมไปแล้วคือเกี่ยวกับยาเสพติดด้วยนะฮะก็คือ พฤติกรรมเกี่ยวกับพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดก็อาจจะ มีลักษณะการข่มขู่ว่าแก๊งเนี้ยจะไปทำร้ายซึ่งต่างชาติที่มาบางคนเขากลัวเข้ามาคนเดียวแค่ข่มขู่แค่นี้เอารูปอาชญากรโชว์เขาก็จ่ายเงินแล้วเพราะฉะนั้นพฤติการเขามีหลายรูปแบบนะครับเท่าที่ฟังมาถึงได้มีผู้เสียหายเยอะขนาดนี้นะครับผู้เสียหาย บางส่วนผมเชื่อว่ากลับประเทศฝรั่งเศสไปแล้วแล้วก็หลังจากเห็นข่าวแบบวันนี้ยังไงเดี๋ยวคงต้องกลับมาครับครับผม ในเรื่องของต่อวีซ่าเนี่ยส่วนใหญ่เป็นความผิดที่เกิดขึ้นเกิน 4-5 ปีนี้แหละก็คือเกิดขึ้นมานานผมเชื่อว่าช่วงแรกๆเป็นการสร้างชื่อเสียงสร้างให้มีตัวตนผมเชื่อว่าในช่วงแรกน่าจะทำสำเร็จก่อนเพราะว่าพอทำสำเร็จผมต่อวีซ่าหมายความว่าอาจจะเป็นแค่คนกลางคอยอธิบายว่าเตรียมเอกสารยังไงอะไรยังไงซึ่งคนฝรั่งเศสเขาไม่สามารถสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ของรัฐได้โดยตรงนะฮะก็ เป็นการสร้างตัวตนขึ้นมาจากแผนพฤติกรรมก็คือว่าแผนพฤติกรรมก็คือเริ่มให้คนรู้จักก่อนเพราะปากต่อปากหลังๆจะเป็นการหนักๆเช่นเริ่มการโชคทรัพย์นะครับเริ่มขู่แล้วเริ่มขู่ว่าถ้าคุณไม่จ่ายนี่คุณอยู่ประเทศไทยไม่ได้นะคุณไม่จ่ายเนี่ยคุณจะโดนจับนะความผิดหลังๆมันจะมาเพิ่มเป็นตัวเงินที่มีมูลค่าเยอะๆครับ อันนี้ ผมว่าแล้วแต่เคสเลยฮะแล้วแต่ว่าเขาไปตีสนิทถ้าตีสนิทไปเจอกับผู้เหยื่อรายรวยๆเนี่ยผมก็เห็นมียอดเงินที่โอนกันหลักแสนบาทที่เท่าที่เราเห็นนะครับมีหลักหมื่นหลักแสนบาทครับแต่ ตามที่เราได้ฟังจากทางคุณฟิลิปมาก็คือบางรายมีหลักล้านหลักจำนวนเยอะก็มีครับเป็นหลักล้าน10 ล้านก็มีครับซึ่งเราก็ต้อง รอให้เจ้าทุกข์ที่แท้จริงนะครับผู้เสียหายที่แท้จริงเข้ามาพบ ทีมงานของเราครับ
อย่างนี้นะฮะคืออย่างนี้ ตัวอันนี้ผมเปรียบเทียบอย่างนี้แล้วกัน อันนี้ก็เหมือนเรื่อง เหมือนคล้ายเรื่องตู้ห่าวอะนะอันนี้แต่อันนี้เป็นฝรั่งเศสนะคือไอ้พวกเนี้ย เหมือนคนจีนเนี่ย ที่เข้ามาเป็นพี่ใหญ่ก่อน ก็รู้ช่องทางทั้งหมดว่าเอ๊ะทำอย่างนั้น จะต่อวีซ่าแบบ overstay จะต่อวีซ่าแบบนักเรียนต้องไปภาคอีสานใช่ไหมจะต้องติดต่อใครนะก็ทำหน้าที่แบบพี่ใหญ่ ไอ้นี่ก็ทำหน้าที่แบบพี่ใหญ่ก็เริ่มจากอะไรครับเริ่มจากเป็นอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยวก่อน นะอันนี้นะผมอธิบายง่ายๆ เริ่มจากเป็นอาสาสมัครตำรวจท่องเที่ยว นะของพัทยา พอเริ่มปั๊บ คราวนี้เริ่มรู้จักตำรวจเยอะแล้วนะพอรู้จักตำรวจเยอะ พวกมาจากฝรั่งเศส ก็รู้ไอ้นี่อยู่ฝรั่งเศสนะก็ให้ช่วยหน่อย ขอวีซ่าหน่อย อันนี้ก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องไปเดี๋ยวจัดการให้เอง แรกๆก็ติดต่อ สารวัตรรองสารวัตรอะไรได้ง่ายแต่ทำถูกต้องนะพอหลังก็ เริ่มเห็นช่องทาง นะ ก็ทำถูกบ้างผิดบ้างนะ แล้วก็เงินก็เก็บไป เยอะขึ้น ทีนี้วิธีการ คนฝรั่งเศสก็จะเหมือนคนไทยในอังกฤษ คนไทยในอังกฤษรู้ว่าคนไทยในอังกฤษเนี่ยลอนดอนเนี่ยมีกี่คน เหมือนกันไอ้นี่ก็รู้ว่าคนฝรั่งเศสพัทยามีกี่คน ทำถูกบ้างผิดบ้าง คนฝรั่งเศสอย่างเช่นมีอยู่รายนะครับเปิดคลินิก ทำถูกต้อง ไอ้นี่เอาเข้าไป10 ล้าน นะครับไปขู่เขาว่า ถ้าไม่ให้ตังค์นะเดี๋ยวจะมาตรวจตม.จะมาจับ นะเอาเข้าไป10 ล้าน อันนี้แค่รายเดียวนะครับ นะทุกวันนี้เจ๊งเลย ไอ้นี่ชาวฝรั่งเศสสิ้นเนื้อประดาตัว ไปแจ้งตำรวจที่ไหนก็ไม่มีใครทำอะไรให้จนทั้งสุดท้ายเนี่ยก็เลยพากันมาหาผมแค่นั้นเองนะทีนี้ถามว่าทำไม พามาหาผมก็คือว่าอย่างนี้ ไอ้ตัวเฮเว่เนี่ยนะเดี๋ยวขอขึ้นภาพ ไอ้ตัวเฮเว่เนี่ยก็ไปบอกเขาว่า สนิทกับผมด้วยเพราะว่าภาพตำรวจเนี่ยเต็มไปหมดอ่ะเดี๋ยวขอขึ้นภาพรูปไม่มีอ่ะ ไม่ก็ไม่ได้ปรับเอาแบบเดิมแบบเดิม เนี่ย อันนี้เกิดจากการเป็นอาสาสมัครก่อนนะ ทีนี้เอาก็ต่อไปเป็นภาพตำรวจเยอะแยะหมดมีไหม อะไรหาอยู่ไม่เป็นไร ทีนี้อย่างนี้ พอต่อมาเนี่ยนะครับนะพอเริ่มทำจนคุ้นเคยจนเคยชินนะครับคราวนี้ก็เปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว
อันนี้ตั้งแต่ปีไหนนะท่าน
อันนี้ผมอันนี้ประมาณสักปี61 62นะประมาณนี้นะครับเอาขึ้นเลยไม่เป็นไร
62ใช่ไหม
โชว์ได้ไม่เป็นไรอันนี้ภาพรถตำรวจนะครับ นะอันนี้คืออย่างนี้ พอรู้จักใครก็ไปถ่ายรูป เห็นไหมครับคือตำรวจก็ไม่รู้เรื่องนะ แต่ไปถ่ายรูปคู่ใช่ไหมครับทีนี้ประเด็นสำคัญก็คือไง ไอ้เรื่องที่ความมันแตกเนี่ยเพราะว่า ไปบอกว่า สนิทกับผม ใช่ไหมแล้วก็ไปกรรโชกทรัพย์ตำรวจฝรั่งเศสไอ้ไม่ใช่ไปกรรโชกทรัพย์คนฝรั่งเศส ทีนี้บังเอิญว่า ตัวตำรวจฝรั่งเศสเนี่ยที่ฝรั่งเศสเนี่ยเขาเรียน FBI รุ่นเดียวผม นะไอ้ทางนี้ก็เลยไปบอก ทาง headquarter ที่ฝรั่งเศส ว่าเนี่ยพลเอกสุรเชษฐ์เนี่ยเป็นหัวหน้าแก๊งเลย นะครับทีนี้ทางเพื่อนผมเนี่ยที่เรียน FBI รุ่นเดียวผมเนี่ยเขาก็บอกเป็นไปไม่ได้ สุรเชษฐ์ไม่ใช่คนอย่างนั้น นะเขาก็บอกทางนี้บอกให้มาหาผม นะก็เลยทางนี้ก็เลยมาหาผมได้ประมาณสักเกือบเดือนนะครับแต่พฤติกรรมที่ทำไปก่อนเนี่ยมันทำไปนานมากตั้งแต่ปี61 62 63ไล่มาเนี่ยท่านดูกี่ปีนะครับกว่าได้100 ล้านเนี่ยไม่ใช่ปีเดียวนะครับนะก็หากินกับคนชาติเดียวกัน นะครับนะก็เลยให้ชุดสืบสวนเนี่ยโดยผู้กำกับเต้เนี่ยลงไปดำเนินการร่วมกันทั้งทีมนะครับ ก็กัดมาประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะครับเนี่ยคือถึงจะบอกว่าการจับกุมคนร้าย1คนเนี่ย มันใช้งบประมาณสูงนะแล้วก็ใช้เวลาเยอะนะครับท่านเห็นไหมครับว่ากว่าจะจับได้หมดทั้งแก๊งเนี่ยนะครับนะทีนี้มันก็ต้องวกไปเดี๋ยวผมจะเรียกผู้กับตม.พัทยาคนใหม่รองผู้กับตม.พัทยา คนเก่าสารวัตรตม.พัทยาทั้งหมดนะครับ นะเรียกมาถามว่าคุณปล่อยไปได้ไงเขาอยู่ overstay ตั้งแต่63นะคุณทำอะไรอยู่นะครับทั้งที่คุณอยู่ในพัทยานะครับนะแต่เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นความเดือดร้อนซึ่งเดี๋ยวในส่วนผู้เสียหายนะครับเฮอร์เว่เนี่ยมันต้องรับโทษเป็น100 ปีนะครับเพราะอะไรครับเพราะต่างกรรมต่างวาระ นะคุณหลอกเขา1 คนหลอกเขา10 คนก็ต้องต่างกรรมต่างวาระไปนะครับนะแล้วอันนี้ศาลท่านก็ดีใจด้วยเพราะอะไรครับเพราะว่า ตัวเนี่ยไม่มาขึ้นศาลหนีหมายศาล นะอันนี้ศาลก็ขอบคุณผมด้วยนะครับก็คุยกับท่านหัวหน้าศาลจังหวัดพัทยาเมื่อเช้านะท่านก็ขอบคุณมาแล้ววันนี้ในคณะที่มาเนี่ยก็ มีผู้ภาษาใช่ไหมจากฝรั่งเศสใช่ไหม วันนี้นะครับต้องเรียกว่าคดีนี้เป็นคดีที่โจษจันในฝรั่งเศสก็มีผู้พิพากษาจากฝรั่งเศสมาด้วยวันนี้ถือขนาดซื้อตั๋วมาเลยซึ่งผมก็เพิ่งทราบก่อนจะมานี่แหละว่ามีท่านผู้พิพากษาจากฝรั่งเศสมานะครับนะเพราะอะไรครับเพราะคดีนี้โจษจันในฝรั่งเศสเยอะนะถ้าเราไม่จับนะครับผมต้องเรียกว่า คนฝรั่งเศสก็ไปพูดปากต่อปากไม่มีใครอยากมาพัทยาแล้ว นะครับนะเปิดประเทศก็ไม่มีใครอยากมาพัทยา เรื่องอื่นนั้นไม่มีส่วนใหญ่เป็นเรื่องการ แบบบังคับข่มขู่เรื่อง การโชว์ทรัพย์เอาตังค์เรื่องการ เอาหัวใจหลักของการอยู่ต่อ นะเมนหลักของการอยู่อาศัยในประเทศไทยการประกอบธุรกิจ ซึ่งพวกนี้ขึ้นกับตม.นะครับก็เอาจุดอ่อนเหล่านี้ไปโจมตี นะทีนี้ต้องเข้าใจว่า เหมือนเราไปอยู่บ้านเขานะครับนะถ้าเราเจออย่างนี้เราก็กลัว นะพร้อมจ่ายตังค์หมดแต่พอจ่ายตังค์ไปแล้วไอ้นี่ก็ปิดโทรศัพท์หนีเปลี่ยนเบอร์ใหม่อีก นะเพราะไม่ทำให้เขานะทีนี้ทางนี้ก็ไปแจ้งความโรงพัก นะก็หมักหมมไปเรื่อยไปเรื่อยนะครับก็อยู่อย่างนี้ นะก็ถือว่าการที่เขาทำได้เนี่ยก็อ้างก็เกิดจากสมองที่เริ่มตั้งแต่เป็น volunteer ก่อนนะเพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะต้องเรียกผู้ขับ ท่องเที่ยวมากำชับไอ้พวก volunteer เนี่ยนะคุณต้องไปดูให้ดีนะครับไม่ใช่คุณปล่อยให้ทำอย่างนี้ ส่วนตม.วันนี้นะครับหน้าที่ของตม.เนี่ยครับนะ ซึ่งผมก็น่าจะ สรุปเสร็จวันนี้ความอยู่แล้วสรุปเสร็จไปเมื่อวานแล้วนะครับก็ประมาณ100 กว่าคนนะครับเพิ่มขึ้นจาก90นะครับก็เดี๋ยวจะนำเสนอท่านผบ.ตร.นะครับเมื่อท่านผบ.ตร.เห็นรับทราบและอนุมัติแล้วก็จะไป แจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีทั้งหมดทั้ง100 กว่าคน นะเพราะฉะนั้นตม.วันนี้ต้องตื่นตัวมากขึ้นนะซึ่งผมก็คุยกับผู้จัดการตม.แล้วว่าท่านจะเห็นนะครับว่าการที่ท่านปล่อยปละละเลยไม่บังคับใช้กฎหมายพรบตม.กรณี overstay ถามว่าเมื่อ overstay ท่านเห็นไหมครับว่าเขาทำอะไร บุคคล overstay ประกอบอาชีพ สุจริตไม่ได้ ต้องประกอบอาชีพ ทุจริตหมดเห็นไหมครับไม่หลอกไม่กรรโชกไม่ปล้น